แกะกล่อง วันนี้มีพัสดุไปรษณีย์มาส่ง สองกล่องพร้อมกัน กล่องเล็ก น่าจะเป็นอา อาหารเสริม เออ อาหารเสริม อาหารเสริม Made in Japan ขอขอบคุณ ทุกท่านที่ ไว้วางใจ เรา แถม ที่มัดผมก็ก็ดี ไอ้ที่มัดผมพวกนี้มันไม่ค่อยทนหรอก ใช้เป็นหนังยางใช้เป็นหนังยางรัดแกงมัดก็ได้มัดผมอะ ทนกว่า พวกเนี้ยแป๊บเดียวก็ยืดแล้ว อาหารเสริม ช่วย ลดน้ำหนัก สามสิบสองถึงไหม อันนี้ ของ Made in China ตัวอักษรมันเหมือนกันเลยว่ะ อันเนี้ยมันของญี่ปุ่นนะ ตัวอักษรมันคล้ายๆกันเลยเนี่ย เห็นไหม เนี่ย จริงๆพวกแอปดูดวงในในมือถือก็แม่นนะ เออมันทายแม่น แล้วก็ capture มาดู บางทีมันก็เตือนตรงกับที่เราคิดนั่นแหละ แต่เราก็ไม่ได้ซีเรียสอะไรมาก เพราะว่า ปกติเราก็ไม่ได้เป็นคนใช้เงินสิ้นเปลือง เนี่ย ระมัดระวังการซื้อแบบเร่งด่วนที่พิสูจน์ได้ว่าเป็นหายนะของกระเป๋าตังคุณ มันจะมีเพื่อนอยู่คนหนึ่งที่ เหี้ยแดกโคตรเก่งเลย แต่ว่าแม่งผอมเนี่ย คือพวกเนี้ยในในท้องมันนะ จะมีพวกไอ้นี่ไง มันจะในลำไส้ของพวกเนี้ย มันจะมีแบคทีเรียผอมอยู่ แบคทีเรียที่อยู่ในคนผอมอะ แบคทีเรียที่อยู่ในคนผอมจำนวนมากเนี่ย จะทำให้กินอะไรเข้าไปอะ ลำไส้มันไม่ดูดซึม มันจะบล็อกพวกไขมันอะ กินเข้าไปเยอะแต่ว่าถ่ายออกหมด เพราะว่าคือบางคนน่ะเขาตัวเล็กนิดเดียวผอม ทั้งที่กินเยอะนะแต่ผอม เพราะว่าในลำไส้เขาอะมันมีแบคทีเรียผอม การสั่งซื้ออย่างเร่งด่วนเป็นหายนะ เออ อ่า ตรงนะ ตรงตรง อันนี้เป็นลูกแอปลูกแก้วคริสตัล มีใครบางคนออกแรงกับคุณด้วยแรงดึงดูดอย่างลึกลับ แรงดึงดูดอย่างลึกลับ ทั้งทางกายภาพและทางปัญญา อันนี้ของจีน ซื้อมาห้าขวด เซรั่ม hair serum บำรุงผม เคราติน สินค้าจีนตีไข่แตกเพราะว่า มัน ขาย ตัดราคาชาวบ้านนั่นเอง เออ เรื่องของเรื่องมันขายตัดราคาชาวบ้านน่ะ มันก็เลยเป็นแบบนี้ สินค้าจีนตีไข่แตกขวดนี้ โอเค อันนี้มันก็ชงชงน้ำกินเป็นอ่าโปรไบโอติก มันมีเอ่อรู้สึกจะเป็นโปรไบโอติกสิบ สิบเจ็ดชนิด มันบอกว่าเป็นของญี่ปุ่นอะแต่ในความรู้สึกเราเราว่า อ่า made in สินค้าเป็นของบริษัทญี่ปุ่น แต่ว่าผลิตในจีน เพราะว่าราคามันไม่แพง ถ้าเป็นของ อ่า ยู เอส เอ เนี่ยแพงมาก ก็สำหรับคลิปนี้ก็ ขอให้ทุกท่านโชคดีค่ะ เอาเงินที่จะซื้อหวยอ่ะมาซื้ออาหารเสริม ซื้อเครื่องสำอาง ซื้อกระเป๋า กระเป๋ารองเท้า เสื้อผ้า เครื่องสำอางดีกว่านะคะ เพราะเดือนนี้เอ๋ก็ใช้เงินน่ะซื้อสินค้าออนไลน์ค่อนข้างเยอะนะ เดือนนี้เอ๋ซื้อรองเท้า เสื้อผ้า เครื่องสำอาง อาหารเสริม โอ้ หลายพันเลยแหละ ซื้อออนไลน์เนี่ยหมดไปหลายพัน ก็หวยก็ยังเล่นอยู่นะ แต่เล่นน้อยลง เมื่อก่อนเล่นหวยเป็นพันเลย เดี๋ยวนี้เล่นหวยน้อยลง